สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับเรียกว่าตลาดหุ้นในวันนี้ถือว่ามีการปรับตัว เพิ่มขึ้นในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเรียกว่าไปไกลถึงเรียกว่าแตะทะลุ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดนะแต่ก็ ไม่สามารถผ่านไปได้ได้ยืนได้เรียกว่ามาปิดลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดเรียกว่าณตอนนี้เองนะณเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีดัชนีอยู่ที่ปิดที่นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสี่ จุดคิดเพิ่มขึ้น สามจุดศูนย์สอง จุดคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เก้าสิบห้าจุดหกสี่ ล้านบาทนะครับเรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการเขียวเล็กๆนะแต่เป็นการเขียวที่ ทรงพลังนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้บทบาทในส่วนของหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะโดยเฉพาะตัวของ ซี อาร์ ซี มีบทบาทสำคัญเรียกว่าทำให้สภาพอากาศหรือว่าการเก็งกำไรเข้ามาแบบว่า หนาแน่นนะครับในหุ้นของกลุ่มค้าปลีกเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้รวมถึงมองแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้หุ้นบ้านเราบวกกว่าสามจุดนะครับคุณกรภัทรช่วยสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ครับก็ตลาดก็เป็นภาพของการแกว่งตัวแบบ sideway นะครับ เพราะว่า บรรยากาศตลาดเองก็ยังกังวลต่อสัญญาณตัว bond yield สหรัฐที่เร่งขึ้นนะครับก็ทำให้หุ้น big cap หลายๆตัวก็อาจจะมีความการพักตัวนะครับว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับขณะที่แรงประคองเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่ม Energy นะครับแล้วก็หุ้นที่เป็น ในลักษณะตัว value play นะครับช่วยประคองตลาดขึ้นมานะครับ ในส่วนตัววันพรุ่งนี้เองตลาดก็ยังคง เป็นภาพของการแกว่งตัวในลักษณะนี้นะครับก็จะมีกรอบแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ครับผม
ครับผมเราไม่ได้เห็นหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกโดยเฉพาะตัวของ ซี อาร์ ซี วันนี้ถือว่าบวกกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ซี อาร์ ซี ก็เป็นหุ้น top pick ของเราในวันนี้นะครับประเด็นหลักคงเป็นเรื่องตัวคาดการณ์ไรไตรมาสสี่นะครับที่มีแนวโน้มดีกว่าที่เราคาดหมายไว้นะครับแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ภาพของตัวสัญญาณยอดขายนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยก็ดีขึ้นเวลาหุ้นที่เป็นภาพของการที่ underperform มานานนะครับแล้วมีปัจจัยบวกในเรื่องตัว เทรนด์ของ earning ไตรมาสสี่แล้วก็ outlook ในช่วงไตรมาสหนึ่งที่มีแนวโน้มจะดีเนี่ยนะครับก็จะมีแรง cover version กลับนะครับค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็สะท้อนออกมาในตัว ซี อาร์ ซี วันนี้ครับผมในส่วนตัวมูลค่าพื้นฐานก็วางไว้ที่
ครับผม
สี่สิบ บาทครับผม
อืมครับผม เห็นในส่วนของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะฮะ rebalance นี่จะประกาศรายชื่อหลักทรัพย์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คุณกรพัฒน์มองอย่างไรครับ
ครับก็ติดตามนะครับบ้านเราเองหุ้นหลุดไม่น่าจะมีนะนะครับแต่หุ้นเข้าเนี่ยต้องลุ้นกันนิดนึงก็จะมีตัว เอ่อ เค ซี อี ของ คอมเซเว่น นะครับเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะเข้านะครับตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard Index รอบนี้นะครับถ้าเข้าก็ต้องบอกว่าจะเป็นปัจจัยตั้มบวกสำหรับตลาดหุ้นไทยด้วยแล้วก็เป็นภาพบวกตัวหุ้นรายตัวอย่างตัว คอมเซเว่น กับ เค ซี ด้วยครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอบคุณคุณกรพัฒน์นะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งนะเรียกว่าฝ่ายวิเคราะห์นะของทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนั่นคือกูรูท่านแรกนะครับอยู่ได้มาต่อสายถึงคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าจะมาฉายภาพนะครับเรียกว่าภาพรวมตลอดทั้งวันรวมถึงแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้บวกกว่า สาม จุดนะครับเรียกว่าวันนี้ระหว่างชั่วโมงไปไกลถึง หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบเอ็ด จุด แต่ก็ปิดออกมาต่ำกว่า ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ภาพรวมวันนี้ครับ
ครับผมนะครับก็ถ้าดูสถานการณ์ต่างประเทศนะครับก็อาจจะมีประเด็นลบเล็ก นะครับกับเรื่องของการคาดหมายการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่สิ่งที่โชคดีคือว่าอเมริกาคือมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับที่ออกมาเพิ่มขึ้นถึง สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะครับคาดไว้คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งนะครับทำให้ สถานการณ์ของอเมริกาก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ทางกลับกันในภาคของตัวธนาคารกลางอังกฤษนะครับแล้วก็ทางยุโรปนะครับเซนติเมนต์ก็เป็นในทางลบนะครับก็คือว่า ของอังกฤษนั้นจะมีการขึ้นดอกเบี้ย อีกครั้งหนึ่งครับจาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางธนาคารกลางยุโรปนะครับส่งสัญญาณเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับลด พี อี พี ในอนาคตนะครับซึ่งในประเด็นต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยลบนะครับแต่ประเด็นในประเทศนะครับคือเรื่องของประกาศเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาถึง สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมคือธันวาคมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายคือว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแต่ถ้าดูประมาณการของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็คาดว่าในช่วงของ สองสาม เดือนข้างหน้านะครับทิศทางของเงินเฟ้อไทยเนี่ยน่าจะไม่ได้ดู เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับก็คือว่าทิศทางที่น่าจะอ่อนตัวลงมากกว่านะครับรวมไปถึงในการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับคือในช่วงของเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลายภาคส่วนทั้งการส่งออกการลงทุนการบริโภคการผลิตนะครับหรือแม้แต่ภาคบริการเนี่ยส่วนใหญ่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ดีนะครับก็คงต้องรอลุ้นกันในการประกาศตัวเลข
อืม
จี ดี พี ไทยประจำไตรมาสที่สี่นะครับซึ่งจะมีการประกาศกันในช่วงของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับซึ่งคาดว่านะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นตัวเลขบวกนะครับเพราะก่อนหน้านี้ไตรมาสสามลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไตรมาสสี่เนี่ยในบลูมเบิร์กคาดไว้ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมัน sentiment แบบนี้ส่งผลให้ ในภาพของตัว fund flow นะครับยังเข้ามาอยู่ทั้งตลาดตราสารหนี้ทั้งหุ้นนะครับแล้วค่าเงินบาทก็ค่อนข้างจะแข็งนะมันในภาพของหุ้นไทยเองของเรื่องของ flow ต่างประเทศผมเชื่อว่าทิศทางน่าจะเข้าเข้ามาต่อก็คิดว่าในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่าคงมีการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ข้อหนักของการเทรดแบบ sideway up นะครับคืออาจไม่ได้ขึ้นพูดป้าดนะครับเป็นการเทรดแบบบวกเล็กๆนะครับแนวประมาณแถว
อืม
พันหกร้อย แปดสิบ นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดต้านเล็กๆนะครับผ่านไปคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จะเป็นแนวต้านถัดไปครับ
ครับผมเอ๊ะคุณบุญเดิมครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี่กนง.บ้านเราจะมีการประชุมเรื่องนโยบายดอกเบี้ยนะครับคุณพนมภพมองอย่างไรครับในจุดนี้ครับ
ครับผมก็ประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยในประเทศไทยนะครับถ้าดู sentiment ของเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยผมมองว่ายังน่าจะมีโอกาสที่ปรับขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนมกราคมจะเพิ่มขึ้นถึง สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ประเด็นที่มองนะครับก็คือภาพของเศรษฐกิจไทยหลายๆตัวนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับทำให้ความจำเป็นในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามของเขาเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นว่าการฟื้นตัวนั้นยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับนั้นเลยมองภาพก็คือว่าผมมองว่าประเด็นของกนง.นะครับไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยต้องดูว่าความเห็นของกนง.เกี่ยวกับเงินเฟ้อเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นอย่างที่ทุกคนประมาณการหรือไม่ครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณพนภพสงเคราะห์มากเลยนะฮะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณพนภพสงเคราะห์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเรียกว่าแหมครบเครื่องทั้งสองกูรูเลยนะทั้งคุณกรพัฒน์ค่ายโนมุระนะรวมถึงคุณพนภพจากค่ายหยวนต้านะครับนี่คือสองกูรูนะในช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาถึงช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างดีว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนั้นได้ว่านำเสนอหุ้น สี่หุ้นร้อนๆนั่นถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสวิงลิงโก้จริงๆนะเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ ไอ วี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้น ไอ วี แอล ถือว่าปิดต้องบอกเลยว่ามี ปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นนะครับราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับวันนี้โวลุ่มขึ้นมาอันดับสี่การซื้อขายนี่ว่าสูงที่สุดนะครับเรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสามบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น เก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับนั่นคือตัวของ อาร์ เอ็ม แอล นะหรือว่าไรมอนแลนด์นะครับราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์เพิ่มขึ้นสิบสามสตางค์คิดเป็น สิบสามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของซีวิลนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หกบาทสี่สิบสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือสี่หุ้นสุดสวิงโดย ทีมของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานมานำเสนอส่วนเรื่องของการทำการบ้านนะครับผมอยากฝากให้ถึง นักลงทุนนักเก็งกำไรเนี่ยต้องไปศึกษาเรื่องของกราฟนะเรื่องของพื้นฐานนะเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นสี่หุ้นสุดสวิงนะครับ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank ได้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของแพน บี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เริ่มฟื้นตัวเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับให้แนวรับแพน บี ที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับไปที่เจ็ดบาทสิบสตางค์สำหรับแนวต้านที่แปดบาทนะถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันป้ายหน้า แปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับราคาหุ้นแพน บี วันนี้ปิดที่เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ลดลงห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน สุดแซ่บตัวที่สองนั่นคือตัวของมินนะครับหรือไมเนอร์หรือว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่าแกว่งตัวขึ้นนะครับให้แนวรับที่สามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ แนวรับต่อไปที่ยี่สิบเก้าบาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่สามสิบบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านต่อไปที่ สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับซึ่งวันนี้ราคาของไมเนอร์ร่วมมินปิดที่สามสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการ กล้วยหอมกับกูรูนะครับถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม